อาจารย์ชู ถังน้ำมัน ถังน้ำมัน <laughs> อาจารย์ ถังน้ำมัน <laughs> จัดไปแล้วสองตักอาจารย์ชู <laughs> ความหาบังเกิดครับ อาจารย์ชูไม่เห็นถังน้ำมันครับ เฮ้ย เอา
แม่ตาซื้อน้ำตา
เออ เออ
บอกว่าให้ใส่เต็มก่อน
ไอ้สารถอยไม่ดีก็ยังเอาน้ำมัน
ฮะ
ไม่จะใส่ให้เต็มก่อน
อ๋อ
อ๋อจะอาจารย์ชูจะใส่เต็มก่อน
เนี่ยพี่ไปเอาคลิปมาลงไปแล้ว มันโหลดอยู่บ้านไปไว้นี่เป็นชั่วโมงเลย
เติมน้ำมันครับ
ไอ้มาร์คดีกันนั่นน่ะถังน้ำมัน
อย่าไปนั่นเลยอ่ะ
เออ
อ๋อ
ของแอดคุณ
เหรอ เวลาเติมนี่เติมสบายเลยไง สูงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวจาดู <laughs> ทำอะไรนะ กี่กะลอน4 กะลอนครับ
รั่วไหมกู
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รั่วแล้วแป๊บอ่ะเนาะ ไม่ตอนถ่ายซีก็บอกไม่เห็นมาถ่าย
ผมก็บอกผมไปนู้นผมไปสุรินทร์ไง
เอาดิวะนะ ที่ไหนพูดเลยบอก
เลย
เลยไม่รู้เลยนะ
ครึ่งนาแล้วนะ
ลงชั้นล่างใช่ไหมนะ
ที่เหลือก็ไปเก็บให้เขาอีกเลยเหรอ
ลงชั้นล่างครับเรามารอติดตามชมครับเอ๊ะ มีท่อแล้วนี่
ไอ้เมื่อวานนี่
เห็นไหม
รั่วไหมแก้ว
โอ้แก้ว โอ้เจ้าเรนทายใส่ท่อแล้วครับ ด้วนมานานครับ <laughs> เอา
นั่นเจ้าของ อย่าเดี๋ยวหก
เดี๋ยวขี้ออกเลย
ใครอยู่ไหม
<laughs>
ใครอยู่ไหนไหม
โอ้น้ำมันหก
เออ
ไอ้นั่นก็อยากกลับมาวิ่งด้วยเลย แค่ไปอยู่แค่มันกลับมาเลย ไม่ได้
โอ้ใจท่อตั้งแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวคันใหม่เสร็จทำคันใหม่ดิ อันนี้ไม่ทำยาก
ไหน
เอ็มที่ไปพูดต่อใหม่นะ ไปขับคันนั้นดีกว่า
โอ้ต่อก็ยังหาอูต่อไม่ได้อยู่
เอาทำไม
เอ้าไปอู้ชายใหญ่ไหมอ่ะ
ชายใหญ่เขาไม่ต่อไงชายใหญ่เขาเอางานเขาก่อนเนี่ย
อ๋อ
ก็ไหนจะรถเสียเบียร์อีกอะ
เออใช่
แต่พอล้างเปลี่ยนติดไปโอ้หล่อเลย
โอ้หล่อเลยเงาวับ เงาเลยครับตั้งแต่เปลี่ยนซีนไป
เป็นขี้เลื้อนแน่นอน
ฮะ
เป็นขี้เลื้อน ไม่ได้ด่าง
<laughs>
มีน้องพฤษภาก็มาแล้ว
ตั้งชื่อแล้ว
น้องเมษา
เออให้ตายสิ
น้องมีนาไปแล้วก็เมษาก็ต้องมา
เออ เมษา ผมว่าน่าจะชื่อนี้แหละเชื่อเหอะ
อันนี้น้องกุมภา
กุมภามิถุนาเมษาโอ้พอดีเลยเพลงได้จบเพลงนี่นี่ <laughs> แล้วคันนี้ล่ะ ฮะคันนี้อ่ะ
ไม่รู้ ชื่ออะไรยังไม่ทราบ
คลิปที่18ครับ ฮะ
โอ้18คลิปอ่ะ คลิปที่18มันถ่าย
โอ้
แล้วมาลงทีเดียวนะ18คลิป
18 คลิปเลยนะ
เนี่ยคลิปที่18ยังไม่จบเนี่ย <laughs> เฉพาะขึ้นรถอาจารย์โอไปเมื่อกี้ได้2คลิปเอา <laughs> ไปทีมงานหนึ่งไม่ต่ำกว่า5คลิปอะเฉพาะหัวหน้าจะโรย10คลิปเอาคนเดียวอะ <laughs> ถ่ายอยู่อะไม่รู้ถ่ายได้ไงเอา ไอ้ตายสิ
ตายได้ไงได้
<laughs> นับดูเอา18คลิปแล้วเอา ครับหลังจากเติมน้ำมันเสร็จก็ ถังก็เอาไว้อย่างนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ อาจารย์ชูเกือบ จะไม่ได้เติมน้ำมันแล้ว <laughs> บอกแล้วว่าอาจารย์ชูไม่เห็น อ๋อจะตักให้เต็มก่อนแล้วค่อยเติมใช่ไหม <laughs> นี่ครับเฮฮาครับ เฮฮาปาร์ตี้ครับ รถก็วิ่งอยู่3คันเช่นเคยครับ พอผ่านก็ต้องผ่านวงเวียนก่อน นี่ครับ การขุดสระของอาจารย์ชูครับ อันดับเลยติดอันดับเนี่ย ผมบอกไว้เลย พี่ต้อมก็ยกดัมแล้ว เนื่องจากรถแมคโครเติมน้ำมันครับ ดูแนวครับให้ตายสิ ขอกินน้ำก่อนหิวน้ำไม่ไหวแล้วหัวเราะอาจารย์ชูเมื่อกี้ ล่มเดี๋ยวค่อยเอาตรงนี้ ลืมล่ม ให้ตายสิ ลืมล่มครับ น่าจะลงชั้นล่างอีก เดี๋ยวเราจะไปธุระต่อครับ ลืมเลยเนี่ยพระอาจารย์โอไม่บอกขอบคุณครับ ไปครับ ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับแล้วครับ ไปธุระเรา ไปซื้อของครับ ฝนก็จะตกพี่น้องเอ้ยโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ